สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารอบค่ำหน่อยนะ วันนี้นะคะจอยมีงานจะมาปล่อยขายนะคะ มีมาทั้งหมดสองเล่มค่ะ แต่ว่าเล่มแรกนี่นะคะ เป็นงานลูกค้าสั่งทำค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นงานมีดกุลขาค่ะ อันนี้ใบยาวสิบสองนิ้วนะคะ เป็นงานที่ ลูกค้าสั่งเข้ามาประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้ช่างก็เพิ่งทำเสร็จ เสร็จใหม่ๆเลยค่ะ นี่ ใบยาวสิบสองนิ้วนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่ะ ส่วนเล่มนี้ยังว่างนะคะ เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ค่ะ normalize สามรอบนะคะ ที่อุณหภูมิ แปดร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ และอบคืนไฟสองรอบค่ะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา มีรับประกันทุกเล่มนะคะ เอาไปใช้งานแล้วคมแตกคมยุบคมพับ ส่งกลับมาซ่อมได้ฟรีตลอดการใช้งานค่ะ เล่มนี้ใบยาว สิบสอง นิ้วนะคะ ใบกว้าง สอง นิ้วครึ่งค่ะ สันหนา แปด มิลนะคะ ที่แรกจอยก็กะว่าจะทำเป็นคลิปทดสอบนะคะ แต่ว่ามันดึกแล้วเนาะ ก็เลยเอามารีวิวนี่แหละ อ่า สนใจทักปิดได้นะคะ เป็นประดู่ ลายดำแดงนะคะ นี่สวยมากลูกค้าตัวจริงนี่ อ่า ถ้ารับเล่มนี้ก็พิมพ์ว่ารับ กุลขาได้เลยนะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่ะ ส่วนเล่มนี้นะคะ เป็นงานโบวี่ค่ะ เล่มนี้ใบยาว สิบสาม นิ้วนะคะ ใบกว้าง สอง นิ้ว สอง หุน สันหนา หก มิลค่ะ นี่ ใบ สิบสาม นิ้วเลยนะคะ นี่ อันนี้จอยให้พร้อมที่ลอยเข็มขัดนะคะ มีที่ลอยเข็มขัดหนึ่งอัน นี่ก็จะเอาไว้ พกตรงนี้นะ ใส่เข็มขัดได้ค่ะ อันนี้ก็ราคา สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะ เป็นไม้พยุงนะคะ อ่า ถ้ารับเล่มนี้พิมพ์ว่ารับโบวี่ได้เลยค่ะ เอา ฝัก ฝักมันแน่นเกินไป อืม เออ เจ้ากระหนีบ ที่รอยเข็มขัดค่อยได้ บาทนี่ นี่เลยนะคะ อุ้ยสีแดงแบบ แดงแบบอ่ำๆแบบสวยเลยนะคะ นี่จะเข้ากับที่ร้อยเข็มขัดมาก อันนี้ก็ราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ถ้ารับเล่มนี้พิมพ์ว่ารับโบวี่ได้เลยนะคะ อ่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ มีงานที่แบบ มีมีดอยู่แล้ว อยากส่งมีดมาทำฝักก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ความยาวใบมีด เป็น เราวัด <laughs> เป็น เป็นนิ้วนะคะ ตั้งแต่ สิบถึงสิบสอง นิ้วนี่ ราคาถ้าไม้ประดู่นะคะ ราคา ห้าร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นไม้พยุงราคาจะอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ อ่าสำหรับ ช่องทางการติดต่อนะคะ จอยจะมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ